วงจรปิดจับภาพโจรไฮโซนะคะนั่งรถเก๋งเพื่อมาขโมยรถจักรยานยนต์จากแผงรับซื้อมังคุดในพื้นที่อำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชขณะนี้มีการแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วค่ะโดยการนำหลักฐานจากกล้องวงจรปิดนะคะเพื่อจะไปมอบให้กับตำรวจแต่ว่าขณะนี้คดีนั้นยังไม่คืบติดตามรายละเอียดในมีดีรายวันค่ะ นี่คือภาพเหตุการณ์จากกล้องโทรทัศน์วงจรปิดจากแผงรับซื้อมังคุดในชื่อปิ่นกายตั้งอยู่ริมถนนลานสกาเขาช้างสีสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังในท้องที่หมู่ 6 อำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชคนร้ายเป็นชายอายุประมาณ 50 ปีค่ะเข้ามาซุ่มอยู่ที่ศาลาหน้าจุดรับซื้อก่อนที่จะเดินตรงเข้าไปอย่างระมัดระวังตัวแล้วเข้าไปโจรกรรมรถจักรยานยนต์ Honda Wave 150 ทะเบียน 1 กไก่รเรือ 4529 นครศรีธรรมราชสีแดงดำจากนั้นก็ขับหลบหนีไปอย่างลอยนวลใช้เวลาก่อเหตุเพียงไม่ถึง 1 นาทีเท่านั้นค่ะ ด้านนางประคองเดชดีเจ้าของรถคันดังกล่าวระบุนะคะว่าเหตุเกิดเมื่อช่วงย่ำรุ่งของวันที่ 9 มีนาคมคนร้ายรายนี้ได้เข้ามาก่อเหตุหลังจากช่วงเช้าจึงรู้ว่ารถนั้นหายไปแล้วตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วพบว่าสามารถบันทึกภาพคนร้ายไว้ได้และได้นำหลักฐานเป็นภาพที่ได้เข้าแจ้งความกับร้อยตำรวจเอกทิติวัฒน์กิติรานนท์พนักงานสอบสวนเวรสถานีตำรวจภูธรลานสกาเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ได้ความคืบหน้าของการติดตามคนร้าย ต่อมาได้มีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดในบริเวณใกล้เคียงพบว่าคนร้ายรายนี้ได้เดินทางมาโจรกรรมรถจักรยานยนต์โดยรถเก๋งมีคนขับรถมาส่งอย่างชัดเจนโดยคนร้ายได้ไปจอดห่างจากหน้าแผงมังคุดประมาณ 50 เมตรจากนั้นลงมาจากรถแล้วเดินเท้าส่วนรถเก๋งนั้นได้ขับหายไปก่อนที่คนร้ายจะเข้าก่อเหตุหลังจากที่ได้ก่อเหตุแล้วคนร้ายได้ขับรถจักรยานยนต์หลบหนีตามไปขณะที่เจ้าหน้าที่พบว่าคนร้ายมีการวางแผนร่วมมือกันก่อเหตุมีคนคอยชี้เป้ามีคนขับรถยนต์มาส่งคนร้ายและมีผู้ที่ก่อเหตุซึ่งเจ้าหน้าที่เชื่อว่าก่อนก่อเหตุได้มีการมาดูลาดเลาก่อนแล้วจึงส่งทีมก่อเหตุเข้ามาโจรกรรมขณะนี้อยู่ในระหว่างการสืบสวนส่วนผู้ที่ทราบเบาะแสคนร้ายรายนี้หรือลักษณะรถสามารถแจ้งข้อมูลได้ที่สถานีตำรวจภูธรลานสกาตลอด 24 ชั่วโมง
Honda CT 125 Honda CT 125 ได้เวลาออกนอกเส้นทาง